มาทำตู้เย็นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นตู้เย็นมินิมอลแบบนี้กันค่ะ อันนี้เป็นตู้เย็นของที่บ้านเราเองนะคะ ปกติเขาก็จะเป็นสีดำสีดำธรรมดาที่เราหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แต่ด้วยความว่าไม่ชอบความธรรมดาแบบนั้นเนาะ ก็เลยไปสั่งซื้อสติกเกอร์มาแปะค่ะ ตัวเนี้ยเป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะคะ ที่สามารถติดโต๊ะติดพื้นติดฝาผนังได้ วันนี้เราก็เลยเอามาติดตู้เย็นค่ะ อยากเปลี่ยนให้ตู้เย็นเนี่ยเป็นลายไม้สวยๆนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ2ม้วน 2ม้วนนิดๆนะคะ นี่ขนาดติดทั้งหมดเลยนะคะ เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยทั้งบานประตูแล้วก็ขอบด้านข้าง จะมีก็แค่ด้านหลังค่ะที่เราไม่ได้ติด สติกเกอร์เขาเหนียวดีนะคะ แล้วก็หนาดีด้วยค่ะ ตอนสั่งมาเขาก็จะมีที่รีดอากาศแถมมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้มือลูบเนี่ยมันเนียนกว่านะ ขั้นตอนการติดเนี่ยจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะต้องใช้สว่านมาถอดเอาประตูออก ตอนทำเนี่ยนานเป็นชั่วโมงเลยนะคะทำกันประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2ชั่วโมงเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เอามาเร่งคลิปให้มันเร็วให้เหลือประมาณ2นาทีกว่า ที่จริงคลิปเนี่ยทำกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเวลาเอามาตัดต่อลงให้ดูสักทีเนาะ จากวันนั้นที่เริ่มทำจนถึงวันนี้สติกเกอร์ก็ยังอยู่ดีนะคะ ไม่ขาดแล้วก็ไม่เป็นรอย ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ เวลาทำความสะอาดเอาคราบมันคราบนิ้วมือเราที่เราจับเนี่ย เอาออกก็ง่ายค่ะ เพราะว่าใช้น้ำยาล้างจานกับฟองน้ำมาถูออกก็ออกค่ะ ถ้าเป็นแบบเดิมที่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ เวลาเราเอามือไปจับเนี่ยก็จะเห็นลายนิ้วมือของเราที่ติดอยู่กับตู้เย็นเนาะ แล้วก็มันก็ดูไม่สวยดูมันสกปรกอะ่ะ แต่พอใช้สติกเกอร์ตัวนี้แปะเข้าไปอะ่ะ เวลาจับหรือเวลาใช้เงี้ยค่ะ ก็ไม่เห็นรอยนิ้วมือนะคะ ไม่เห็นรอยเปื้อน มันดูสะอาดขึ้นดูดีขึ้นเลย พอทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดูดีมันสวย มันเข้ากับครัวเราเข้ากับสีของครัวเราทุกอย่างเลย เวลาเพื่อนมาหาที่บ้านก็คือจะมาสะดุดตรงตู้เย็นเรานี่แหละ จะมาถามแทบจะทุกคนเลยว่าซื้อตู้เย็นจากไหน ส่วนใครที่อยากทำแบบนี้อยากซื้อวอลเปเปอร์แบบนี้ไปติดตู้เย็นหรือติดตู้ติดเตียงแบบนี้บ้างนะคะ เราแปะลิงก์ร้านที่เราซื้อไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วค่ะ วอลเปเปอร์เขาใช้ดีมากแถมราคาไม่แพงม้วนละ65 บาท ใช้มาเป็นปียังไม่ลอกเลยค่ะ